สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าออกปีพศสองสี่หกเก้ามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระเครื่องมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้าจุดสังเกตแรกนะครับถ้าเป็นบล็อกสองนะครับออกปีพศสองสี่หกเก้าเนี่ยผมจะดูนะบริเวณตรงแขนท่านนะครับตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดบางๆนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณจุดสังเกตแรกนะครับถ้าเป็นบล็อกออกพศสองสี่หกเก้าเนี่ยผมจะดูนะตรงบริเวณตรงแขนท่านเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมตรงพื้นด้านในเนี่ยคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเห็นไหมผมจะตะแคงให้ดูนะครับผมจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณตรงใบหูท่านนะครับผมจะมีเส้นลวดแตกนะครับผมบนพื้นเหรียญคมลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงใบหูท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหัวเข่านะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นลวดบนพื้นเหรียญนะครับผมคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเข่านะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะครับเห็นไหมเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับจะเป็นเส้นลวดนะครับคมบางขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับตรงขอบลวดมุมล่างฝั่งขวานะครับผมตรงพื้นขอบด้านในเนี่ยบริเวณตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีเส้นลวดขึ้นมาอีกทีนึงนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงขอบมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดด้านในนะครับผมบริเวณตรงร่องน้ำเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นบางๆนะครับผมยาวขวางลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่นะครับในการพิจารณาของผมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงสระอะเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงสระอะนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับผมด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดบางนะครับโค้งนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะพื้นรุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเลยนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะขอบด้านบนเนี่ยก็จะเป็นขอบเรียบแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมตรงเส้นลวดตัวหนังสือเห็นไหมครับจะคมลักษณะแบบนี้นะแล้วบริเวณนะครับผมตรงตะแกรงนะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเส้นลวดนะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอาจจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในอีกทีนึงนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันบริเวณตรงหัวอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่บนหัวอักขระอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหัวอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมอาจจะมีเส้นซ้อนนะครับผมบางๆอยู่ด้านในนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในเป็นเส้นลวดบางๆคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามนะครับในการพิจารณาของผมนะอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหัวอักขระมุมล่างตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับแตกเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดขนแมวนะครับคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะแล้วเม็ดไข่ปลาเนี่ยก็จะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับผมขอบลวดด้านนอกเนี่ยก็จะแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะเส้นลวดอักขระเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงกลางเส้นลวดอักขระเห็นไหมครับก็จะเป็นเส้นลวดเล็กนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้อันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณตรงหูเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการเลื่อยนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะการเลื่อยเนี่ย คล้ายๆลักษณะขั้นบันไดนะครับผมในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณตรงหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวาลักษณะการเลื่อยนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจ เหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมด้านข้างเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือตรงกลางตรงตูดเหรียญแล้วนะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ